พอแล่นถึงแหวคอย ว่าจะออกห้าหลัดแรงคนกระตกซ้ำ มีแต่ ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชม วันนี้เราก็เดินทางเข้าป่านะวันนี้ เข้าป่าผู้เดียววันนี้ เดินทางวันนี้ก็ทางยากคือเก่ามันเป็นขี้ตม ขี้ตม ตมเหนียวแหละอยู่นี่ ตมไทยข้อเที่ยว เบิ่งแท่นี้ฝนตกหักกะยาได้ดิ ดินยังเปียกอยู่ โอ้ตะปาดลงไข่ขนาดเลย มีแต่ไข่ตะปาด ฝนแห้งเติบอยู่ได้น้ำตามทาง ห้องนี่มีแต่ไข่ตะปาดทั้งหมดเลย ตามทางนี่แสดงแสดงว่าตะปาดลงลายเลยเมื่อคืนนี้ หากมาหอดน้องตุ อ่ะบัดนี้เฮาก็ แวะมาเอาเครื่องนะเครื่องเป็นหมอแกงหมอหนึ่งอยู่นี่แหละ หมอหนึ่งหมอแกงเฮาป้าไว้นี่แหละก็เมื่อพอดีมาพอทีมงานนั้น นายพันบราซิลเพิ่นบ่มีบาวสุพรรณ
อันนี้
นายพันเป็กก็มานํข้าวบ่
มาได้รอบนี้มารอบนี้ป้ามเคยหาได้จากเธอมาลองเบิ่ง
อ่าตัว เออมาหาเล่น
อ้าวเรียกรถยางไป
โอ้บ่ทำนี่มาประจำอยู่พี่เลยบ่เดี๋ยวนี้นะ
ประจำยึดแล้วแถวนี้ยึดไปแล้ว
<laughs> ยึดแล้วบ่
ทำยึดลงแล้วมาทำ
เออมาฮอดกะ คุณ เพิ่นมาแล่นโลได้ ภายได้แล่นนี่
แล่นถึงแห้วหนาดอนแล้ว
<laughs> เออพอดีว่าบ่วาดไป เอามาไปแล้วพอดีพอแล่นถึงแหวคอยเพิ่น ยามเพิ่นเอามาให้มาไว้ให้ เฮาสิได้จีปันกันอยู่นี่แหละบัดนี้
คาดคาดหมายว่าเจ้าบ่มาก็จะเมื่อให้อยู่เฮือนพุ่นใด
บ่ติ
เออ
เออคาดหมายจะไปส่งให้อยู่เฮือนพุ่น
บ่บ่แล้วพอรถว่ามันต้องเฮินมาบ่แล้วเขาเอามือแม่มัน
อืมคันบ่ฮบก็จะเมื่อให้เมียเจ้าอยู่แต่บ้าน
มาเฮินมานี่ผมเต็งแล้วว่าอันนี้มันต้องเฮินมาแล้วมื้อนี้นะคนเฮินหลายแล้วตัวไอ้นั้นนะ
อืม ขึ้นแน่ได้ ว่าจะขึ้นมาอยู่แล้วบัดนี้
โทนาดอนมาแหละท่านมีฮับมันนี่แหละนี่คือ
เออ
<laughs> ยังนะ
เป็ก
น้องอ้อยนา
ว้าโต มีน้ำอ้อยหน้าข้างใน
เต็มตุกอันนี้เอามาชิหมด
เม็ดแล้วนั่น
พอดีละจีแลนนี่ปั้นกันแล้วกัดปิงหัวทาบี้แก้มน้ำอ้อยหน้าเลยนี่นะ <laughs> เออสุบเจ้านะสิพากันใหญ่ขึ้นเทิงบ่บัดนี้
สิย้ายขึ้นดาประจัน
อืมคอยก็สิมาเอาเครื่องเอาหม้อหนึ่งอยู่นี่
โดนสิไปจะต้องพุ่ง
พูดแล้วไปตอนหน้าพูดแล้ว โอ้มาหอดกับเพิ่นเย็นน้ำอ้อยหน้าเลยนี่
เอาบ่ให้ถูก
ไม่เอา
เอาจะหน่อยปิ้งหัวทาบี กินอันคั่วแล่นในปันกัน
ทุกอย่างก็มี เจออันเข้ม
โอ้ในพันเป็กบ่เอาเต บ่เอาเสียเสียสื่อในพันเป็กเลย
ยอมแล้วยอมแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> ยอมละ
ท้อถอยเลยนะตอนนี้ก็กอกเดียว
มีได้เกาะจากบ้าเพิ่นว่าจุ่ม
มียิงพอจากบ้านเลยพ่อไปก็
มือแล้ววะ
ไปบ้านก็ได้เล่นเตื้องซ้ำนี้นะ
ฝนตกแห้งบ่บางได้นี่นะ
ฮะ
แม่
ตกคืนนะ
ยินบ่ ซ้ำจะยิงกระเล่นเขาเอามือเศร้านี่อยู่โกกไม้แตกกาบอยู่
อ่า ได้จำนี้แล้ววันแต่ก็พอรถ
เอ้าบ่ไปการมือมือแรกนะบางได้บางที่มาว่าโกนๆเนี่ยอยู่ด้านศาสตร์หลายๆ เขาไปพอเทื่อนึงเลย
อ่า
อืม
เขามีลูกศรไหม
นี่มันขึ้นมานี่ขึ้นมาด่านประจันนี่เขาจะจิไปลัดดีเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ เออหมูนะขึ้นด้านประจัน
เออ
เตยห้อยเตยเห็นได้ห้อย
โอ้ย แมนและและ
แล้วเจ้ารัดห้อยเตยกับบัวติ้วนะ
แล่นนี่ซิ บอน บ่พิษดอกแล่นนี่นะ บ่แม่นดอกแหวผู้อื่นเบิ่งเสือกกับผู้จัก
เออ
บอทวีเท่าทางพะวอนแม้จะเจอแต่เหี่ยวมันแม้แล้วของมันไปเชิงนั้นเป็นว่าในนั้นได้
แคมทาง
เออแต่ว่า
แล่นนะก็เปื่อยแคมทาง อันแหวนะ
ตัวเขาพอรถไม่กินนั่นลุงมันมันบ่หายดอกตัวเอาจะซื้อตัว เอาก้อยกินก็พอดีงามเลยมันนี้
เออตัวผู้
นะ
ตัวผู้เนาะ
อืม
ทำนี้แล้วกินคืนนี่ก็ได้พอม่วน มาพอรถพกไปหาว่านเย็นก็ตาก็บินแล้วเรียบร้อยเลย
โอ้เมื่อยามแล้วบ่ถือ
แต่หึงแล้วไอ้แหวนะ
ต้นเติมเลยได้
โอ้
ลันสองเทื่อแล้วลันนะ ลันลันตัวหนึ่งนะตามอินนะมันออก แต่มันไม่ตัวเกตมันแต่ไปขนันครับ อันนั้นแล้วบ่ลัน
โอ้ย
บัตรที่สองน่ะลันแต่บ่ถือ
เออตัวเดียวนี่แหละเล่นขึ้นเล่นลงหันบางตรงนี่
โยห่างห่างมันอยู่หัน
เนี่ยรถก็เอาไปเนาะมาทำรถเนาะ
เออเอาไปแล้วบอกกับเมียน่ะดิ
เออจุ๊บเจ้านัดกันสิพากันขึ้นไปพุ่น
เออกำลังจะขึ้นทึ่งก่อน
ลาวละบ่เอาขับรถไปท่าอยู่พุ่นเลยล่ะสิลาดอยู่พุ่นล่ะบ่
เออ
วันนี้เพราะว่ามีคนอยู่หั่นเลยนั่นแหละจุดใจจะสองกินสองเจอ
เกิดแล้วเกิดแล้วแต่เอาเดี๋ยวนี้
อีพ่อแลนนี่นะ
ให้โตแล้วนะเจียไปกินอยู่นะมันนี้
เออว้าวบ่
บ่นะ
คือว่าแล้วได้สองตัวเลยเนาะ
เยอะส่งโตแล้วให้โตเอารถ
เออเอาเพิ่นบ่เอาน้ำมื้อนี้
อ่ะโต โตมาไหมเลย
<laughs> เฮาก็สิได้เอาไปกินแล้วสาวผู้เดียว
ค่อยท่าเอานะอยู่น้ำเจ้าค่อยเอาท่าเอาขามัน ขากระหอกคือคือจะเอาละ
<laughs> เออ
เอาตัวนั้นนะ
อันคากระหอกใหญ่บ่
เออขาของใหญ่เอา
<laughs> นี่นะมาว่าวาดเพิ่นไปแหละมาเพิ่นเฮาพอดีเพิ่นเข้าไปยา
บ่โตมาไหมเลย
อ่ะบัดนี้เขาก็สิพากันย้ายบอน
อ่ายายนี่ยำยายโซ่เฮาเฝ้าเฝ้าบ่อนแถวนี้
อืม ในพานเป็กฟาบอนเป็กคือสิเป็นเป็กจนเมานะเนาะ
บ่ ปลาเลยได้น้อยนึงกินกระเพาะแต่เช้ามันเข้ามามาแล้ว
เอาเฮาจะก็ แวะมาเอาเครื่องแล้วก็สิไปและมาแล้วก็มาโลดนี่ได้แล่นพร้อม ว่าจะ จีปันกันกับเขาบ่เอาน้ำแล้วเขาได้ซองโตเลย
เอาสองตัวตัวนึงมีตัวนึงมีน้อยนะ
อืม
พอตัวมัน
แวะมาเอาเครื่องที่เอาเสื่องไว้นี่ พอดีมากอะโชคดีเพราะว่า อันบ่วาดไปแหละมาเพิ่นเฮาเพิ่นเข้าไปแบบเห็นแล่นถึงแห่เพิ่นเอามาให้นะ ว่าจะ คั่วแบ่งปันกันกับเพิ่นแต่ว่าเขาบ่เอา เขาบ่เอาน้ำเขาได้หลายโตเลย เขาได้ซองโตมื้อนี้ เครื่องคุ้มครองไปก่อนเครื่องก็เต็มรถคักเลยมารอบนี้ เอาหวดมาตืมหวดหนึ่งเขามันขาดละ
อันนี้ก็จะสรุปแล้ว ห้างกับปู่ชาวบ้านนะซ้ำนี้ก็ชูไปซื้อไม่เนาะฮู ได้เงินก็ซื้อดีกว่าว่าโหดเพลนว่าเม็ดได้หมดในนั้นนะ แต่ว่าแพ้ยางเนี่ยเขายังมีจะซื้อแล้วนะแต่ว่าซื้อมุงไอ้ตู้แม่ง ทำให้ใจเฉลยเถอะมันว่าเยอะพอจะว่า อาบอกเพนไอ้ตู้มาบอกถึงเพิ่น
คือสิบ่เหียติ
ไอ้ตู้ไอ้เถียงได้เด้ออยู่พีเลยบอกโง่เจ้านะพอเอ็ดแล้ว
เอา
เอ็ดได้บอลหนึ่งคากมากอยู่เจ้า
แล่นนี่ครับบ่เอาน้ำกะพู้นแหละเอาไปคั่วกินแต่บอนพู้นแหละ
อันนั้นพูดไม่ได้เงินเสมอขายก็ได้นะตัวนะ แต่มันมีตายใช่ไหม หมุนเม็ดแล้วเนาะมันถือหน่อยเนาะ
เออมันถึงแอวมัน
เออ
มันถึงแอวมันดึงมุนเลยนะ คอยต่อผัดคอยเฮ็ดพ่ออันนั้นพ่อดามพอดีซื่อๆได้ บ่ได้เฮ็ดคัก
อ่ะตัวเห็นมันหึนนะเนาะ
เออเฮ็ดมันแล่นขึ้นจังเฮ็ดแหวใส่นะ เครื่องลายหรือทอเครื่องนี่ก็พอแห้ง
เคยได้หลายจะบ่ให้ตูดแต่ละเธอนั่นแล่นมาป้าน
บ่นะบ่ได้ได้
ช่วงลายมัน
แม่นคนร้ายช่วงนี้ นะ เก็บเครื่องแล้วเฮาสิ ไปบ่อนใหม่นะเพราะว่าอันนี้ก็เขาสิย้ายบ่อนละ โอ้พู้นแหละแคม ห้วยใหญ่พู้นแหละมื้อนี้ แต่มานี่ เห็ดละโงกก็ออกแล้วนี่ โอ้ แสดงว่าอยู่แถวด้านซ้ายต้องออกหลายแหละนี่ วันนี้เราก็ มาอยู่นี่นะ พอดีว่าจะขึ้นไปหาเลาะเบิ่งเห็ดแถวด้านศาสตร์มื้อนี้ อยู่นี่มันบ่ไกลปานใดมันตรงข้ามกันเลย คนละฟากห้วย ขึ้นไปผมเป็นด่านศาสตร์ เห็ดละโงกออกเลยนะ หากเห็นดอกหนึ่ง สิไปหาเราเบิ่งแถวด้านสาดมันเคยออกลายก็มานี่แถวนี้นะ หามันอยู่บนเศร้าไว้ก่อนอย่าฝนตก มาปลูกเป้ก่อนแล้วก็สิได้กางพะยาง สิกก โอ้ย โอ้ลืมขางใหม่ไว้ แล่นก็ว่าจะคั่วปันกันกับเขาแต่เขา บ่เอานำ ไว้กลางพะยางตัวนี้ กลางพะยางแล้วนะ กลางพะยางแล้วก็ สิหาดังไฟไว้ มันดังไฟ ใส่ไม้อ้อยไฟหลายๆหน่อยเพราะว่ามันพื้นมันเปียก ดังไฟไว้เลยจักหน่อยสิไปหา เลาะแถวนี้นะ เลาะเบิ่งเห็ดแถวนี้ เห็ดออก แต่บ่ฮู้ว่ามันออกหรือบ่แถวนี้นะ แต่เก่ามันเคยออกหลาย ดังไฟไว้อยู่นอกนะ เพราะว่าคันดังอยู่ในก็ยันพะยางกูดคันฝนตกจังย้ายเข้าให้มันเป็นถ่านเป็นอันนั้นก่อน บ่ครึ้มฝนใหม่ละ เอามักม่วงมาลายเติบมื้อนี้ มะม่วงสุก ซื้อหวดใหม่มาพร้อม มาไว้ใส่แต่ปลาพี่เลย ลองหาตักน้ำก่อนบัดนี้ ตักน้ำไว้ใส่ก่อน โอ้ฝนตกนี่มื้อแลงปลาบื้นได้นี่ น้ำไหลนี่ เลาะเบิ่งก่อนมีปลาบ่แถวนี้ปลาบื้นบ่ บ่เห็นเด้ คันปลาบื้นนะมันสิขึ้นหลายเลย ฝนตกใหม่ๆนะขึ้นรอดดีดรอดดีดแทน บ่เห็นปลาขึ้น โอ้พี่ มันเตรียมจะขึ้นนะ รีบรับรีบรับลง ปลาปุ๊บปุ๊บ เหมือนปลาขึ้นนี่มันจะลงบ่ ปลาตก เป็นหมู่เลยปุ๊บ ลึก มาหอดกลางบนอยู่บนเศร้าแล้วฝนก็ตกเลยนะ แต่ว่าจะสิตกแห้งหรือบ่แหละโอ้มืดมาเลย สิย้ายเตาไฟเข้ามา นี่ก่อนบัดนี้ ย้ายเข้ามาไว้นี่ โอ้ย ใส่แล้วฝนก็ตก ว่าจะออกห้าหลัดแรงฝนก็ตกซ้ำ มีแต่หาฝนเศร้าก่อนนะ อืม มองได้ในซีเศร้าๆแล้วก็ มามาอีกละ ตก บ่ยาเลยแต่ตกบ่แห้งแต่ว่าตกบ่เศร้า ว่าถ้าฝนเศร้าจังออกหลัดแรงนะ บางทีสิออกห้าการพอมันนี่ เห็นบางกินมากว่าแต่รอบก่อนนี่อยากไปยิงอาบาง ฝนก็เศร้าตกละ แต่ว่าค่ำพอดี ยังครึ้มอยู่เลย ฝนกะ บาดตกบาดบออยู่ มีแต่ทาคำๆจะหน่อยออกหาอากาศเอา ลองหาเลาะเบิ่งปลาบืนสำคัญก่อน ฝนตกนี่มักขึ้นแท้ได้ ตามน้ำไหลนี่ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะ หาฟืนมาดัง มาจุใส่ไฟไว้ให้มันเป็นถ่าน หน่อยสิออกหาการแล้ว มืดแล้วบัดนี้ เอาปลาบืนแคมบอนนี่ ปลาน่ะบืนลายอยู่แต่ว่ามันจับบ่ได้ ได้สามโต พอได้ปิ้ง ที่มันจับบ่ได้เพราะว่าน้ำมันลายมื้อนี้นะ ไฟก็เป็นทานคักเลย ปิ้งกินก่อนพอได้ห้องท้องแล้วสิไปหาการมื้อนี้ พอกินแล้วสำนี้ก็สามโต ปลาหลุนอันนี้ลายได้ มันบืนขึ้นแต่มันพอเอาไปแล้วมันลงปลานี่มัน ลอยวุดวัดวุดวัดลงมาเพราะว่าน้ำมันลายไง คือเอาเอามือก่อนนะเอาได้ลายเพราะว่าน้ำมันน้อยอะนะ ถ้าเกลือปิ้งก่อน ปิ้งกินห้องห้องทองแล้วออกไปหาการทางบกนะมันนี่ โอ้เป็นทานคักเลย มันก็จะปิ้งแบบแปะใส่ไฟเลยให้มันสุกไว เอาแบบนี้แหละสุกไวนี่ เผากินฝ่าไปมันก็มืดละ ลงไปผัดปลาดูดลัดดูดลัดอยู่ ลายแต่ว่ามันจับยากมันนี่หนามันลาย ปลาในบางโตกับทันไข่ได้นี่ ยังมีไข่เต็มท้องอยู่ อืมไข่นะ อืม <coughs> กินข้าวแล้วนะ สิออกหาการก่อนมาดิ